เรื่องราวดังกล่าวครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์มีหญิงสาวคนหนึ่งฝากน้องแมว 6 ตัว
ค่ะ
ให้เพื่อนบ้านช่วยดูแล เพราะว่าต้องเดินทางกลับต่างจังหวัด
อ๋อ อาค่ะ
แน่นอนแหละว่าด้วยความเป็นห่วงนะทาสแมว
อืม
ก็ต้องมีการแอบเปิดกล้องดูนิดนึง เอ๊ะลูกฉันอยู่ยังไง ลูกฉันอยู่ได้ไหมเอ๊ะลูกฉันจะตีกันหรือเปล่า อันนี้สำคัญด้วย
อาค่ะ
กลายเป็นว่าเห็นภาพความน่ารักของเพื่อนบ้าน แน่นอนครับว่าในช่วงวันหยุดสงกรานต์ที่ผ่านมา หลายๆ คนต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดตามภูมิลำเนา ถ้าไม่ฝากเพื่อนบ้านไว้
ค่ะ
ก็ไปฝากคลินิก ฝากตามโรงแรมสัตว์เลี้ยง
อา
ไม่ได้พาไปด้วย แต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดครับ มีคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ชื่อว่าคุณทิติพร พัฒนสุวรรณ เธอได้ฝากลูกๆของเธอ 6 ตัว ไว้กับเพื่อนข้างห้อง โดยเธอบอกว่าเธอเป็นห่วงมาก เลยได้มีการแอบเปิดกล้องวงจรปิดดู พบว่าน้องแมว
อืม
นอนหลับปุ้ยหน้าเกาท้องมากเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านดูสิหน้าเกาท้องไหม
อ๋อ
กลายเป็นว่าหลังจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านของเธอเริ่มไขกุญแจเข้ามา น้องแมวสะดุ้งตกกระจายใครมา แต่พอเห็นว่าเป็นแขกมาก็ต้อนรับขับสู้ไป
ค่ะ
สักพักเธอก็ได้มีการเทอาหารให้น้องแมว น้องแมวก็พอที่จะเห็นว่าอ๋อเป็นมิตรมาให้อาหารฉันก็เดินมาคอเคลียร์ไม่นานหนำซ้ำเพื่อนบ้านรายนี้เป็นเพื่อนบ้านที่ดีมาก
อืม
ไปตักอื้อน้องแมวในกระบะทราย
อืม
โอ้น้องแมวเห็นอุ้ยตายแล้วใจดีจังตักอื้อฉันด้วยไปนั่งเชียร์อยู่ข้างๆนอกเหนือจากเชียร์แล้ว
ค่ะ อา โอ้โฮน่ารักจัง
เพื่อนบ้านรายนี้ ยังรับอาสาเป็นแม่บ้านประจำบ้านด้วยทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูไปจนถึงห้องนอนของเธอดูสิโอ้โหตายตายตายกลายเป็นว่าเป็นภาพความน่ารักที่เธอเห็นจากกล้องวงจรปิดแม่ต้องบอกเลยครับว่าใครที่ได้เพื่อนบ้านแบบนี้คุณเวลาคุณไปไหนคุณอย่าลืมซื้อขนมขนมติดไม้ติดมือมาฝากเขาด้วยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ดูสิแม่ทาสแมวเห็นก็ดีใจ
เออดูแลดีมากเลยนะคะ
แม่ขนาดเราเลี้ยงแมวเองขนาดพี่เลี้ยงแมวเอง
ค่ะ
ตักอึแมวบางทียังไม่อยากตักเลยนะ
โอ้มันเหม็นอะเนาะอืม
นี่ล่าสุดจะไปซื้อไอ้ตัว ส้วมอัตโนมัติอ่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าราคาก็หลายอยู่หลายหมื่นอยู่นะก็กะว่าจะไปซื้ออยู่นะ
<chuckles> ค่ะ